ตาครับนี่กำลังทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้เรากำลังช่วยกันเทคานคอดินนะครับ
คานคอดิน
นะครับเมื่อสักครู่ทางช่างตุ้ยได้ผสมปูนนะครับเรียบร้อยแล้วเรากำลังลำเลียงเทคานนะครับ เพื่อให้ คานตรงนี้มันจะช่วยยึดตัวบ้านให้แข็งแรงครับ
อันนี้ก็เป็นความเชื่อครับ เรามาเทคานแล้วเราจะไม่ขึ้นคานกัน
ถูกต้อง
อันนี้ต้องใช้
ค่อยๆไปค่อยๆไป ค่อยๆไปค่อยๆไป
ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับ แล้วก็
ไหวไหม
นะครับในการ
ไหว
เพื่อนนะครับ
ซึ่งเหมาะกับ ตุ้ย
ครับผมเหมาะกับช่างตุ้ยเป็นอย่างยิ่งครับ
เพราะว่า
ช่างตุ้ยมีกล้ามแขนที่แข็งแรงนะครับ
เฟิร์น มานี่ เฟิร์น
พ่อยังไม่เรียกเปิด อะไร
พี่ขาดเฟิร์นไม่ได้
เออ มา อกหักไม่ว่า
หัวใจของ
สารภาพ
เฟิร์นต้องร้องเพลงกล่อมพี่ด้วย
นี่ไง เพลงพี่เมีย
บอสซ่าขอบอสซ่า
ลาแต่ร้องเพลงตุ้ย
อกหักไม่ว่าเป็นบอสซ่า
เฟิร์น บอกพี่ตุ้ยร้องเพลง
ได้โนฟิน
พี่แอดคาราบาว
เอาไม่ว่านี่แหละเอา
ผมว่าพี่แอดคาราบาว
อกหักไม่ว่าถ้าไม่ได้รัก
ได้โนฟิน
อกหักไม่ว่า
เออเหมือนว่ะ
ไม่ได้รักป้า
ชายมึงสิง
อกหักไม่ว่า จะตรง
อกหักไม่ว่าฉันไม่ได้รักคุณแม่
เวลาเทเขาเคาะไม่ให้หิน
อ๋อเคาะ โอเค เอ้ยย้อนไปกันใหม่
อกหักไม่ว่า
ลา
เอารู้ลงรู้ลงรู้ลงลงกัน
อกหักไม่ว่า เราจะขับมาสามคนโต อยากให้ลองทั้งหมด แต่เทปนี้ออกไปรับรองฮา
ทำไมอ่ะ
อยากให้ทำเพลงของพี่ตุ้ยด้วย
ใครทำ
ที่ปล่อย
พี่ตุ้ยอ่ะ
แต่ว่าร้องแล้วก็ส่งไมค์ให้แฟนคลับช่วยร้องต่อ
โอเค
สนุกสนุก
ใครร้องเพลงชำนาญเอนเตอร์เทนต่อคุณตุ้ยเลยนะครับ
นี่ไงเนี่ยหลับกลับไปนอนหลับอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
I miss you สิ
เออก็เอากลับไปหน่อยแต่เป็นเร็วๆอ่ะที่เมื่อกี้แปลงอยู่อ่ะแปลงเพลงอยู่ โอ้หาไม่ว่าแล้วแล้ว
เขาอยากให้ขายเพลงใหม่
ฮะ
มาไว้ใหม่เลย
I miss you สิทุกคน
I miss you I miss you
รู้ป่ะให้มันร้อง
เฮ้ย
ไม่เชื่อไม่รู้
คนละเวที อันนั้นพี่บี้เดอะสตาร์
เฮ้
สตาร์ที่เราจะไม่นั่นเลยนะ
ไม่ได้ไม่ได้
เราไม่ค่อยเลยนะ
วันนั้นเมื่อวานวันนั้นคุยกับต้นอยู่ ว่าจริงๆแม่งไม่จริงๆไม่ใช่ว่าไม่
เราจะ AF นะเราแต่ก็ถ้าเดี๋ยวสตาร์มาเราก็พูดขาย
เอมา
ด่าเลยสตาร์
ใช่
ด่าไม่หมดอ่ะ แต่พอ AF มา
เดี๋ยวกลับไป
AF มาแล้วก็
นู่นอันนู้น
จากพี่ตุ้ยเลย